สวัสดีครับ ชื่อติณณภพอัศวรังสีคุณครับ เป็นนักกีฬาคาราเต้ประจำทีมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ ผลการแข่งขันที่ผ่านมาก็ที่หัวหมากเกมครับ ก็ได้เหรียญเหรียญทองครับ ชนะเลิศประเภทท่ารำทีมนะครับ ท่ารำทีมชาย ก็สำหรับกีฬามหาวิทยาลัยที่ธรรมศาสตร์แม่โดมเกมนะครับ ก็ภาพข้างหลังครับ ก็เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับกีฬามหาวิทยาลัยครับ ก็ผมก็เริ่มเล่นกีฬาคาราเต้โดนะครับมาตั้งแต่ตอนที่ผมเข้ามาที่มหาวิทยาลัยหอการค้าเนี่ยครับปีหนึ่งก็ตั้งแต่ที่ยังไม่เคยมีพื้นฐานทางด้านกีฬามาก่อนเลยครับ ก็เพิ่งเข้ามาหัดเล่นที่นี่แหละครับ ครับสำหรับสาเหตุที่เข้ามาเล่นคาราเต้นะครับ ก็เกิดจากการที่ดูโชว์ของรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยครับเขามีแสดงโชว์คาราเต้ตอนนั้นก็มีโชว์ทำลายโชว์ท่ารำผมก็รู้สึกติดใจในความสวยงาม แล้วก็พละกำลังของคาราเต้ครับก็เลยมาสมัครเข้าชมรม เสน่ห์ของกีฬาคาราเต้นะครับก็อยู่ที่ท่ารำที่แข็งแรงและงดงามครับเป็นเอกลักษณ์ของคาราเต้ ก็หลังจากที่ผมได้เล่นคาราเต้นะครับก็ทำให้ผมมีสมาธิมากขึ้นร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีระเบียบวินัยในตัวเองมากขึ้นครับ รุ่นน้องคนไหนสนใจอยากจะเล่นคาราเต้นะครับอันดับแรกนะครับน้องต้องมีร่างกายที่แข็งแรงก่อนครับก็คือว่าถ้าเกิดน้องเข้ามาพวกพี่ก็จะสอนให้น้องร่างกายแข็งแรงก่อน พอร่างกายแข็งแรงได้ระดับหนึ่งน้องก็จะได้รับการฝึกฝนพื้นฐานของคาราเต้ในขั้นต่อไปครับ คติประจำใจของผมนะครับก็คือมีอาจารย์ท่านหนึ่งสอนว่าคาราเต้สอนให้คนเราแข็งแกร่งนะครับไม่แข็งกระด้างสอนให้เราอ่อนโยนครับไม่อ่อนแอ น้องๆที่สนใจจะเล่นกีฬานะครับกีฬาเป็นสิ่งที่ดีครับทำให้ร่างกายน้องๆแข็งแรงแล้วก็ฝึกระเบียบวินัยในตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคาราเต้อาจจะเป็นชนิดกีฬาอื่นก็ได้แต่แต่ว่าถ้าใครสนใจจะเล่นคาราเต้นะครับก็ ก็เข้ามาเล่นได้ที่หอการค้านะครับหรือสถาบันใกล้เคียงที่มีชมรมคาราเต้อยู่นะครับ ครับผม
I hate you, I never really liked you. This is not a passing phase. I think